สองหมื่นดิ
เท้าเท้า
รองเท้ารองเท้า
เท้า
ไม่เอาแล้ว
เท้าไม่เอาแล้วเท้าไม่เอาแล้ว
ใกล้แล้วใกล้ห้างบอกเวลอะไรเป็นอะไรดีวะ
โอ้
บอกว่าไง
เออพลาดแล้วจบแล้วร้อน
เก็บ เก็บไปสุดเอา
เออ
มีเก็บอีกวินนะเก็บอีก
เก็บเก็บ
ไม่ต้องเก็บแล้วเดี๋ยวก็ไกลแล้วเนี่ย แล้วมันเก็บแล้ว จ่ายต่อ
บอกว่าอย่าลง
ปึ๊บไม่ใช่หรอก
โอ้
เฮ้ย
ผ่าน
เฮ้ยรอดเว้ยกูบอกแล้วอย่าลง
โอ้ยเพื่อนจะแก่ง
ยางใหญ่ยางใหญ่ยางใหญ่ พี่เกณฑ์อันนี้ดอกเอ้ยถ้ารถ
ยอด
ถ้ารถถ้ารถยาวไม่แน่เมื่อกี้ก็เกือบขึ้นมาละ รถยาวขึ้นได้รถยาวขึ้นได้
โอ้โอ้โอ้
เอ้
ยาวขึ้นได้ยาวขึ้นได้
ย
ยาวเขาการร้อย
คนก็ขึ้นเหรอ
ตัวเต้งกว่าเนี่ย
สองปี
โอ้โห
สองคนสามสามใช่ป่ะสองปี
รถไม่ขึ้นอย่างเดียวคนก็ขึ้น
สองปียาวมันก็ความตรงไหนสักทีเลยตอนเนี้ย เร็วพี่เร็ว
เร็วเร็วที่หนึ่งที่หนึ่งห้าร้อย
เรื่องกดดันที่ตรงนี้แหละ
ค่าแก๊สกูค่าแก๊สกูค่าแก๊สต้องเป็นของพี่อ้วน
กดดันตรงนี้แหละ
ความอีกอ่ะ
เอ้ยโอ้
ไม่มีความแล้ว
ตามลงมาลูกลงมาลงมาเร็วลงมาเร็วทำเวลา
อันนี้ขึ้นได้แน่นอน
เอาไหม
ทำเวลา
เนี่ย
เอาไหมเอาไหม
เอา
เอ้ย
อ้าวอ้าวเยี่ยมเขาลักเขาลักไปแล้วต้องบินแล้ว
เรียบร้อยเลย เอ้ยโอ้โหรถเลย
เอ้ย
ไม่เอาสิเอา
เอ้ย
เชือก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 
เชือกเชือกเชือก
เนาะ
เป็นเชือกก่อน
กูรู้ว่าเชือก
เอ้ย
ที่ ATV วันนั้นก็ท่าเนี้ยเดินแปดร้อย
เออท่านี้เลยเออท่านี้เลยเอทีวีอ่ะ
เรานึก
ATV ก็ท่าเนี้ยวันนั้นอะ
เรานึก เรานึกถึงเขากระโจม
เฮ้ย
อ้าวเรียบร้อย
เรียบร้อย
เอาไง
เรียบร้อยเข้าแล้ว
เรียบร้อยเข้าแล้ว
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เอาไง
ติดลองเลย
เข้าแล้วไม่ออก
ใต้นะ
ไม่ออก โอ้โหวินเสร็จแล้วเรา
อ่าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งนาที
วินวินก็จบแล้วเนี่ย
อ่าสอง
เสร็จแล้ว
แล้วแต่มึงอะ
สองสอง
วินดิพี่
เองมีหน้าที่จดก็จดไป
เฮ้ยหลักเว้นกูอยู่ไหน
เอาเขาใครปล่อยวิเก็บทำไม
โอ้โหวินแต่ทีแรกก็จบแล้ว
โอ้เรียบร้อยเลยค่าแก๊สกูเอ้ย
เออแต่ถ้าเดินไปก็
ทางเอ็นทำมาซะอย่างดีตลอดทาง
ค่าแก๊ส
เออ ยอดวินก็ได้เดี๋ยวเนี่ย
ค่าแก๊สก็ไม่ได้แล้ว
โอ้ เก็บอย่างเนี้ยวินนะ
เฮ้ยยังเหลือสองร้อยที่สามเพื่อได้
โอ้ตั้งเป้าไว้ห้าร้อย
ไปทำไมทางนู้น เก็บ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 ลำบากลำบนนะ
เอาปากทู่ดิ เอาปากทู่
เก็บเก็บ
เอ้ย
เฮ้ยต่อไปตาอ่างนี่ว่า
ลงนาลงนาเก็บอีกเก็บอีกพี่ลงมาเลยลงมาเลยไม่ต้องเก็บแล้วไม่ลากแล้ว
ผีโผล่มาป้าป้าป้ากระทง
ไปลบเดี๋ยววิ่งแล้ว
ไอ้พ้นลากไหน
อย่างนี้
โอ้โห
พ้นลากเฮ้ย
สุดยอด
นั่นไง
ต้องขอบคุณหินก้อนนี้
สุดยอด
ไม่งั้นคว่ำไปเลย
เอ้ย เราเดินลองเดินเขียนนะ
วินเลย
เอ้ย
วินเลยวินเลย โอ้มันใส่ได้พอดีว่ะ
ลุดลุด
ลุดลุด
เอ้
จับวินจับวินไม่เป็นไร
ยวินเลยวินเลยวินต่อ
วินต่อ
โอ้โห
มันลงร่องพอดีอะ ไปตรงก่อนเดินนะเดินล้อเออ
นี่เลย
โอ้ยเกือบเกือบ
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยแต่มันคล้องดีพอดีเลยอ่ะ
อ่างเหยียบเชือก เล่นเป็นอยู่เล่นเป็นอยู่
แล้วเป็น body แข็งมันจะดังเยอะ
เราลงเที่ยวเที่ยว
เดินหน้าหน่อยอะคุณหมุนแล้ว
เพราะว่ามัน จะ
การเดินเจะลุยโคลนนะลูก
ก็โดนทีอย่างเดียว
รถจีนอะดัง
ก็โดนทีอย่างเดียว
เท้า
หมดเลย
ชนชนเลย
ตั้งใจมาแล้ว
รถถ้ารถประกอบอะดังหมดถ้าเป็นรถแบบว่า
เอาวิ ได้วินไม่ได้งัดงัดวินไม่ได้
ไม่ไม่ขึ้น
นี่เหรอวะ
วินฝั่งนี้ ทำหน่อยทำหน่อยทำหน่อย
อันนี้กติกาเขาต้องจำกัดยาง
ไม่มีโอเพนเลย มาเถอะหน้าวินเลยแท็กเลย
เฮ้ยได้แล้ว
ได้พันล้อจับจับเชือกออกไปเอาวินไม่หายไปไหนหลังๆตรงนี้แม่ง
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยรถผมไม่ติดรถผมท้องกิ้ว
เดี๋ยวก็รู้
ตรงเนี้ย
วิกเก็บอีกเก็บอีกเขาล้อ
มาเลยมานี่
มันมันไววินพวกอาร์บีโผมก็ให้นี่ช้าแล้วก็ไม่ชนด้วย แรงไม่เยอะ แรงกว่า
เมื่อไหร่กัน
สามห้าโล